ดูซิเอาอะไรออกมาเนี่ยมันคืออะไร
มันคือกล้องจุลทรรศน์
เหรอใช้ไงอ่ะ
ต้อง เอาพลาสติกออกก่อน
เหรอ พลาสติกที่ไหนออกมันอยู่ตรงไหน
มันติดอยู่ตรงนี้
อ๋อพลาสติกเขาเสียบอยู่เหรอ
และดึงออกมาห้ามทิ้งเด็ดขาด
อ๋อเหรออ๋อแล้วไงต่อ
และนี้เป็นที่ปิด เรามองไม่เห็นเราก็ใช้นี้เปิดไฟแล้วก็ต้องเอานี้ออกก่อนด้วย
อ๋อเปิดไฟ อือฮึ
และนี่จะเป็นที่ปัก และส่วนนี้ที่เขา
อันนั้นคืออะไรอ่ะไอเนี่ย
ให้ นะเขาให้ เราส่อง
เหรอเป็นเลนส์อ๋อเป็นเลนส์มั้งใช่ไหม
ด้วยส่อง
เป็นเลนส์เหรออ๋อ
และส่วนที่เหลือ ด้านในแบบนี้
โอ้โห
มันเอาไว้ ของที่มันไม่ได้เป็นแบนๆแบบนี้
อืม
ก็เอานี้ใส่ เอาไปก็ไปแล้วก็ ส่องแบบเนี้ย
อ๋อส่องแล้วไม่เห็นอะไรในนั้น เห็นอะไรไหมส่องแล้ว
ก็ต้องเอาของมาวางในด้านใต้ที่มันไม่เป็นแบนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้
เหรอ
ถ้ามันเป็นแบนแล้วมันมีน้ำอะไรพวกนี้มัน นุ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแต่เราก็ เช็ดได้
อืม อ๋อกล้องจุลทรรศน์ส่องแล้วเห็นเชื้อโรคไหม
ไม่เห็น
<laughs> อ่ะไหนไหนส่องไหนส่องไหนไหนส่องดิ ถ้าไม่เห็นก็ต้องเปิดไฟด้วยเหรอ
อี
เออเอาไหนส่องด้วย
ต้องเปิดไฟพลาสติก
มึง
เราจะดูตรงนี้
อ๋อ อ๋อมีไฟอยู่อ่ะส่อง
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นอะไรไหม
ไม่ใช่แหละผสมกันหมดนี้เอาแบบนี้ดีกว่า
อืมเห็นไหม
เห็นอ่ะ ตอนนั้นมันเหมือนไส้เดือนอ่ะ
อืม อืม
ยิบมากเลย
ไอเดียรีวิว <laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย